ต่อไปลอง test ว่าเราจะขายจาก POS นะครับ ทีนี้ ขายจากโปรแกรม POS หน่วยรถจะขายปลีกหรือหน้าร้านจะขายปลีก สินค้า เดี๋ยวโยนสินค้าไปก่อน จะเล่นสต็อก Report location group by location นะครับ ตอนนี้ จริงๆ van 2และ van 3มีสินค้าอยู่แล้วเรา ลงสินค้าไปแล้ว van 1นะครับ โอเค เราไปที่ point of sale ครับ van 1ทำมาไว้แล้วนะครับ เปิด การขายนะครับ select cashier ครับ ด้วย van 1เดี๋ยวอันนี้กนกจะตั้ง ให้นะครับ van 1ที่สต็อกมันจะต้องมี สีฟ้าชมพูสีเขียวอ๋อถูกแล้วครับ ปรับผ้านุ่ม โอเคนะครับ ผม set catalog default ไว้ว่าเปิดเข้ามานะครับ มันจะอยู่ที่น้ำยาซักผ้านะครับ แต่ถ้าเราจะดูทั้งหมดกดที่ Home นะครับ เมื่อกี้มันมีปรับผ้านุ่มอยู่นะครับ ปรับผ้านุ่มอย่างละ100นะครับ แล้วก็มีซักผ้า197นะครับ197ปรับผ้านุ่ม ขายปรับผ้านุ่มก่อนแล้วกันครับ อันนี้3ชิ้นนะครับ สีฟ้า3ชิ้น ราคานี้ยังเซ็ตไม่ถูกนะครับ เดี๋ยวฝากรบกวนกนกเซ็ตราคาให้หน่อยนะครับ เรื่องราคาเรื่อง VAT นี่ผมไม่ชำนาญเท่าไหร่ ถูพื้นไม่มี อันนี้ได้ไหมไม่ได้ ไม่มีนะครับ ไม่มีในสต็อก สต็อกดูจากตรง เลขมุมขวาได้เลยนะครับ สต็อกของตัวเองนะครับ ดูได้เฉพาะของตัวเองเท่านั้น นะครับ รถคันไหนก็ดูคันนั้น ล้างจานเมื่อกี้ปรับผ้านุ่มไปแล้วอ่ะซักผ้าซักผ้า อันนี้มี197ซักผ้าสีเขียว ขายสัก97แกลลอนเลยแล้วกันนะครับ Payment นะครับ กดจ่ายเลยครับ เงินสด Validate ปริ้นนะครับ ใบนี้ให้ลูกค้า นะครับ จะทำสำเนาก็ได้ครับ2ชุดนะครับปริ้นให้ลูกค้า1ชุด เราเก็บไว้ชุดหนึ่งนะครับ เพื่อเป็น record ก็ได้นะครับ แต่ในระบบมันก็จะมี history อยู่แหละ เลิกผมไม่ปริ้น กด new order นะครับ ปิดลิ้นชัก เซลล์จะปิดลิ้นชักไม่ได้ครับ พอเปิดมาแล้วก็ log out ได้นะครับ select cashier ได้ admin เข้าไปปิดนะครับ มีปิด session ได้นะครับ เปิดลิ้นชักมาแล้วปิดไม่ได้นะครับสำหรับ user ที่เป็นหน่วยรถถ้าเข้า POS นะครับ แล้ว ก็จะมีคำถามอ้าวแล้วทีนี้จะกลับไปใช้หน้าเมนูนู้นยังไง ก็เปิดหน้าเว็บใหม่นะครับ เข้ามา ก็ใช้งานเมนูอื่นไปครับ อันนี้ก็ค้างเอาไว้ได้ไม่มีปัญหาครับ ทีนี้เราไปดูอ๋อ เมื่อกี้ขายไปแล้วใช่ไหมครับ ผมเป็นแอดมินนะครับ ผมปิด ก่อนปิดลิ้นชักยอดขายมีอยู่ตรงนี้นะครับ เงินสด เปย์มาแล้ว 33,000นะครับ เป็นเงินสด โพส แวนหนึ่งนะครับ ก็ ดูออเดอร์ นะครับ ที่ขายไปนะครับ 33,000นะครับ แวนหนึ่ง session ดู report order อันนี้ก็ ไม่เป็นไร เรายังไม่รู้ว่าเราจะเอา report อะไรบ้างนะครับ ไป ดูอะไร อันนี้เราจะทำอะไร อ๋อ ดู ยอด นะครับ ดูยอด report location นะครับ เมื่อกี้เราขายที่นี่ The House report location group by location แวนหนึ่งใช่ไหมนะครับ โอเคนี่ครับ เราขายไปอย่างละ3นะครับ แล้วก็ เมื่อกี้มี197เราขายไป97ดู history ถูกไหม นะครับ ถูกต้อง97นะครับ ของหมดลดกด refitment ได้นะครับ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมค่อยทำเดี๋ยวสอนต่อให้นะครับ โอเคครับ